AI ถ้าเป็นไปด้วยดี สร้างให้เศรษฐกิจโตจริง ทำให้ productivity เพิ่มจริง แต่ปัญหาคือ AI เนี่ยและเทคโนโลยีเนี่ยกำลังถูกคุกคามโดย geopolitics AI เป็นความหวัง เพราะถ้า AI ไม่ deliver อีก 4 ตัวเหนื่อยแน่ จริงไหม ซึ่งดีไม่ดีปีหน้าจะเริ่มเห็นลางๆแล้วว่า AI จะตอบโจทย์หรือเปล่า AI จะเป็นไปตามคาดหวังได้หรือเปล่า จุดเริ่มต้นของAI ทั้งหมดเนี่ยก็คือ rare earth ใช่ไหมครับ อย่างที่เราทราบกัน rare earth เนี่ยมันจะมีจริง ๆ มันไม่ได้ rare แต่มันมีอยู่น้อย แต่มันไม่ได้ rare มันหาได้ เราไม่ได้รู้แต่ว่าเรารู้ว่านักลงทุนเนี่ยทุ่มทุนสร้างคือไปดันราคาหุ้น AI ขึ้นไปสูงมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่า AI เนี่ยต้องเริ่มสร้างกำไรให้กับคนที่ใช้ AI
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event
ถ้าเราอยากจะคุยกันจริงๆเนี่ยขอคุยลึกภาพยาวๆแล้วกัน ว่าจริงๆมันมีอยู่เมกะเทรนด์อยู่ 5 ข้อนะครับ อย่างที่ 1 คือ AI อย่างที่เราทราบกัน AI เนี่ยก็เดี๋ยวเราคงคุยกันทั้งวัน ก็เดี๋ยวผมจะไม่ได้คุยเพิ่มเติม อันที่ 2 คือ geopolitics นะครับ geopolitics เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปได้อีก 2-3 ปีเป็นอย่างน้อย เพราะเรายังไม่รู้ว่าโลกใหม่จะหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้มันไม่มี world order แล้วนะครับ มันไม่มี world order แล้ว 70 ปีที่ผ่านมาอเมริกาเป็นคน underwrite เศรษฐกิจโลก underwrite ระบบความมั่นคงของโลก ตอนนี้ทรัมป์บอกไม่ทำเลย ฉะนั้นทุกอย่างยุ่งเหยิงหมดตรงเรื่องของ geopolitics นะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่อง climate change อันนี้ก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แนวโน้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันที่ 4 คือเรื่อง aging ของประชาชน อันที่ 5 คนไม่ได้นึกถึง แต่จะเป็นเรื่องใหญ่ก็คือหนี้ภาครัฐของทั้งโลกมันล้นสูงมากนะครับ AI ถ้าเป็นไปด้วยดี สร้างให้เศรษฐกิจโตจริง ทำให้ productivity เพิ่มจริง จะช่วยแก้ปัญหา climate change จะช่วยแก้ปัญหา aging จะช่วยแก้ปัญหาหนี้ของภาครัฐ เพราะว่าถ้า GDP โตรัฐก็เก็บภาษีได้ แต่ปัญหาคือ AI เนี่ยและเทคโนโลยีเนี่ยกำลังถูกคุกคามโดย geopolitics นะครับ ฉะนั้นใน 5 ข้อเนี่ยคุณอยากให้ AI ไปได้ดีมากๆ คุณอยากให้ geopolitics ไม่กีดกันการพัฒนาของ AI เพื่อแก้ปัญหาข้อที่ 3 ข้อที่ผมว่าคือหนี้ของภาครัฐ คือ aging แล้วก็คือ climate change ครับ
งั้น AI จะเป็นตัวกำหนด
AI เป็นความหวัง เพราะว่าถ้า AI ไม่ deliver อีก 4 ตัวเหนื่อยแน่ จริงไหม อีก 4 ตัวเหนื่อยแน่นะครับ ฉะนั้นพวกเราทุกคนหวังว่า AI ไปด้วยดีจริง ๆ แล้วก็ตลาดหุ้นก็หวังมาก ๆ ถึงดันราคาหุ้นขึ้นไปเยอะขนาดนั้น คำถามคือว่า AI เนี่ย deliver ได้จริงหรือเปล่า ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จะสำคัญที่สุด ซึ่งดีไม่ดีปีหน้าจะเริ่มเห็นลางๆแล้วว่า AI จะตอบโจทย์หรือเปล่า AI จะเป็นไปตามคาดหวังได้หรือเปล่านะครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าบริษัท AI ต่างๆเนี่ยเขาเตรียมจะต้องทุ่มเงินลงทุนเนี่ยอย่างน้อยประมาณ 5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เยอะไหม5ล้านล้านเหรียญสหรัฐ GDP ประเทศไทยอ่ะมันแค่ประมาณ 5 แสนล้านเหรียญมันเยอะขนาดนั้นนะครับ
เยอะกว่า GDP เรา 10 เท่า
ใช่ครับ
ทีนี้นี่เป็นจุดที่ก็ยังมีคำถามนะคะ อาจารย์ว่าตกลงแล้ว AI จะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจจะสร้าง productivity ได้หรือเปล่านะคะ เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดถึงปีหน้านะคะ คืออาจารย์มีเงื่อนไขหรือว่ามีสิ่งที่เป็นตัวประมาณการหรือตัวชี้วัดอะไรทำไม 2026 ถึงจะเป็นตัวที่เราน่าจะพอรู้แล้วว่า AI ได้ผลหรือไม่ได้ผล
เราไม่ได้รู้แต่ว่าเรารู้ว่านักลงทุนเนี่ยทุ่มทุนสร้างคือไปดันราคาหุ้น AI ขึ้นไปสูงมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
AI เนี่ยต้องตอบสนองได้ในระดับหนึ่ง ถ้าตอบได้ก็ราคาหุ้นมันก็ไม่ลง ถ้าตอบได้ไม่ดีราคาหุ้นก็จะลง แล้วมันก็จะเริ่มทำให้เกิดมีปัญหาว่าโมเมนตัมของการพัฒนา AI เนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ผมคิดว่าประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่า AI เนี่ยต้องเริ่มสร้างกำไรให้กับคนที่ใช้ AI จุดเริ่มต้นจนกระทั่งถึงจุดสุดท้าย ผมขออนุญาตไล่ให้ฟังนิดนึงนะครับ
เชิญเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นของAI ทั้งหมดเนี่ยก็คือ rare earth ใช่ไหมครับ อย่างที่เราทราบกัน rare earth เนี่ยมันจะมีจริง ๆ มันไม่ได้ rare แต่มันมีอยู่น้อย แต่มันไม่ได้ rare มันหาได้ rare earth เนี่ยจีนเนี่ยเขาคุม supply chain ไปเกือบหมดแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการแปรรูปนะครับในเรื่องการแปรรูปไม่ว่าจะเป็น separating หรือ refining แล้ว refining แล้วเนี่ยไอ้ rare earth ที่ไปใช้เนี่ยมันจะใช้อะไรที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งคือไอ้ magnet คือไอ้แม่เหล็ก จีนเนี่ยเขาคุมแม่เหล็กไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์งั้นพื้นฐานของทุกอย่างที่คุณจะทำ AI เนี่ยจีนเขาคุมตรงนี้นะครับโอเค ฉะนั้น พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยแต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาของ rare earth คืออะไร ในการผลิต rare earth 1 ตัน 1 ตัน คุณจะสร้างมลภาวะ 2,000 ตัน 2,000 ตันนะครับ เพราะคุณขุดดินมาเยอะแยะเลย แล้วคุณก็ทำให้เกิดฝุ่นเยอะแยะเลย แล้วคุณก็ต้องเอาเคมีเข้าไปล้างออกมา ไอ้เคมีมันก็จะ ละลายไปแล้วก็รั่วไปถึงน้ำเนิ้มต่างๆ โอ้โห pollution มหาศาล 1 ต่อ 2,000 ตัน นะครับ เพราะฉะนั้นหลายประเทศถึงไม่ยอมทำ แต่จีนตั้งใจจะทำ เพราะรู้ว่ามันสำคัญนะครับ รู้ว่ามันสำคัญ ตรงนี้ก็ต้องปล่อยจีนเข้าไป ต้องปล่อยจีนเข้าไป แต่เขาก็เลยมี leverage ในการไปบี้อเมริกา เพราะเขาคุมตรงนี้อยู่ นะนี่คือ choke point นะครับ ประเทศไทยเราเกี่ยวไหม มีเอี่ยวไหม แทบจะไม่ค่อยมีเท่าที่ทราบเลยในเชิงของตัว rare earth ถามว่า AI มีประโยชน์ไหม ก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์กับใคร ดูเหมือนกับตอนนี้มีประโยชน์กับคนหลาย ๆ คน โดยเฉพาะในระดับสูงที่เข้าถึง AI ตรงนี้นะครับ มีประโยชน์แล้วเอาไปใช้เพื่อทำกำไรให้กับบริษัทได้ไหม ตอนนี้บอกว่ายังไม่เห็น ย้ำนะครับ มีประโยชน์ แต่มันยังไม่ไปถึง bottom line ถามว่าทำไมไม่ไปถึง bottom line ก็อาจจะมี 2-3 เหตุผล เหตุผลที่หนึ่งก็คือว่ามันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา เพราะว่าเวลาเราจะเอา AI มาทำอะไรเนี่ย เราต้องรู้ว่า มันไม่ได้ ฉุกคิดได้เหมือนมนุษย์ ฉะนั้นต้องให้มันมี อะไรที่ พลาดไม่ได้หลาย ๆ อย่าง อันที่หนึ่งใช้เวลา อันที่สองเนี่ย เอาไปใช้ทำกับอะไร บางคนเอาไปใช้กับ front office ใช้แชทบอท ซึ่งก็อาจจะใช้ได้ แต่ดีไม่ดีอาจจะต้องไปใช้กับ back office คือทำ accounting หรือทำอะไรที่มันข้าง internal ไม่ได้ไปเจอกับลูกค้า เพราะว่ามันไม่ dynamic เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ อันที่สามที่ผมว่าเมื่อกี้ก็คือว่ามันจะค่อยๆ replace จากข้างล่างขึ้นไป มันจะไม่ค่อย มันจะ replace จากข้างล่างขึ้นไปก่อน
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าคนที่เอาไปใช้แล้วใช้ประโยชน์เนี่ยอาจจะเป็นคนระดับบนพวก C suite เอาไปใช้ แล้วก็ทำให้เขาเก่งขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่ได้ทำให้ทั้ง organization เนี่ยเริ่มมีกำไร ผมคิดว่าหลักๆ ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่ครับ
แต่มันกระทบเข้ามาใน GDP เห็นได้บ้างหรือยังคะอาจารย์เพราะว่า GDP ก็อาจจะไม่ได้ต้องสะท้อนมาจากกำไรของรายบริษัท มีการลงทุนมันก็เกิดผลกับ GDP แล้ว
คือการลงทุนอันนั้นเนี่ยมันเกิดแน่ๆ อย่างที่ผมบอกเพราะราคาหุ้นมันขึ้นไปแล้วทำให้เขา หาเงินได้บริษัทพวกนี้ดูสิหุ้นเยอะขนาดนี้ใครๆก็อยากจะทำธุรกิจกับเขาใช่ไหมครับแบงก์ก็อยากปล่อย
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะหาเงินมาได้ ไป สมมติจะออกหุ้นใหม่ก็ได้เงินมาเยอะแยะแล้วสมมติใช่ไหมครับฉะนั้น เขาเนี่ยจะลงทุนแต่ไอ้ลงทุนอันเนี้ยมันคือความเสี่ยงว่าลงทุนไปแล้วจะได้ผลตอบแทนหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะฉะนั้นไอ้5 ล้านล้านที่ผมว่าเนี่ย
ดังนั้นที่อาจารย์ระบายสีเหลืองนี่คือสิ่งที่เรายังไม่ได้เตรียม
ก็พูดตรงๆคือไม่ได้เตรียม continuous investment in human capital
ค่ะ
เราก็รู้ว่าด้านการศึกษาเรามันไม่ค่อยได้แข็งแรงเท่าไหร่ เรื่อง STEM และยิ่งแล้วอีกเพราะว่า PISA Score เราตกตลอดเป็นต้นนะครับ Mobility of Labor and Capital เราก็รู้ว่าจริงๆเนี่ยแทนที่จะจ้างงานคนจากต่างประเทศสมมติมีคนเก่งๆเข้ามาเนี่ยจะไปขอตม.ขอคนเข้าเมืองยากลำบากเลยทุกอย่างหมดเลย Mobility Capital ก็อาจจะดีแต่ Mobility Labor จะไม่ดีเท่าไหร่ Dynamic R&D Ecosystem ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราเป็น มีความโดดเด่นตรงนี้นะครับไอ้ flexibility of legal framework ยิ่งค่อนข้างยากใหญ่เลยท่านผู้ประกอบการใน sector นี้จะรู้ดีครับ
ค่ะ Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event